สวัสดีค่ะ เมื่อวานหิมะตกนะคะ เช้านี้ ดินเป็นน้ำแข็งเลย ดูสิ โอ้ย พื้นน้ำแข็งคลุมอีกแล้วนะคะ นี่แปลงผักหลังบ้านนะคะ คะน้ากับผักบุ้ง จะงอกให้ไหมเนี่ยหนาวขนาดนี้ เดี๋ยวมาเก็บผักชีให้พี่เขานะคะ มีพี่สั่งผักชี สั่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ มีอยู่นิดเดียวเนี่ยแหละค่ะ ผักชีตรงนี้นะคะ ที่โตแล้วมีแค่นี้ เม็ดหมดก็เลยปลูกได้นิดเดียว รุ่นนี้เม็ดเหลืออยู่กำเดียวก็เลยหว่านตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะอยู่ที่สวนโตแล้วเหมือนกัน ใกล้จะได้ถอนแล้ว อันนี้รากจะยาว รากยาวมากเลย เดี๋ยวเราไปแต่ง อันนี้จริงๆแล้วปลูกจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์กัน เพราะว่าเดี๋ยวพันธุ์หมดเหมือนปีที่แล้วอีก ช่วงหน้าหนาวก็เลยไม่มีเม็ดปลูกให้โตๆนะคะ จะเว้นไว้ห่างๆนะคะ ให้เขาโตมีดอกแล้วเก็บพันธุ์เขาอะค่ะ อันนี้พี่ร้านอาหารนะคะ ที่ส่งให้เขาประจำ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เก็บก่อน ล้างแล้วนะคะ ผักชี ต้นใหญ่มาก ใส่ปุ๋ยขี้หมูนะคะ อันนี้คะน้านะคะ ปลูกไว้ ปีที่แล้วตอนเดือนพฤศจิกาปลายเดือนนะ ไม่สวยนะคะ มันแกล่นน่ะแต่ว่าถ้าปล่อยให้เขา ปล่อยอีกสัก ปลายเดือน3นะคะ ต้นจะอวบกว่านี้แล้วก็ กินดอกนะคะ เดี๋ยวตัดคะน้าด้วยให้พี่เขา มีแค่นี้นะคะ รุ่นเนี้ย ตัดเสร็จแล้วค่ะ ได้1ตะกร้านะคะ ยังไม่ได้เลือกใบออกนะ เนี่ยแปลงเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ได้1ตะกร้าค่ะ มาตัดกล่ำม่วงกับบรอกโคลีกันมั่งนะคะ อันนี้กล่ำม่วงอ่ะ ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยห่อเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แก่แล้วอะ ต้นเริ่มแก่แล้ว เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ เอาใบไปทำปุ๋ย แล้วก็เอาหัวนี้หัวหนึ่ง ต้นนี้ต้นหนึ่ง ตัดต้นไหน นี่ค่ะ มันไม่ค่อยห่อนะคะ มันเล็กๆเอง เล็กๆเล็กๆอ่ะ ตัดไปเยอะแล้วนะคะ เอาไว้ให้เขาแตกแขนง แล้วก็ แบ่งเพื่อ แบ่งกันกินนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยววันนี้ พี่สาวป๊าป๊ามาแบ่งด้วย ใบบรอกโคลีเนี่ยทำปุ๋ย EM ดีนะคะ ใบเขาใหญ่แล้วก็ เขามีสาร เขาเรียกสารอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ อยู่ในใบเขาแล้ว เวลาเราทำปุ๋ยรดผักใบจะดี อันนี้บรอกโคลีมีแขนงนิดหน่อยนะคะ แขนงนิดหน่อย อย่างเงี้ย เนี่ยแขนงนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บบรอกโคลีด้วย โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะได้แขนงบรอกโคลี เดี๋ยวไปเลือกใบออกก่อนนะคะ ไปกันเลย มีแค่นี้ค่ะ ผักนิดเดียว ปลูกไว้ทาน ก็เดี๋ยวรอแขนงคะน้าออก ตอนนี้ ยังออกไม่เยอะ เนี่ยค่ะ นะ ผักเรา อันนี้คะน้า บรอกโคลีกับกะหล่ำม่วง แล้วก็ ผักชี เดี๋ยวเอาไปส่งพี่เขานะคะ เขาซื้อผักชีนะ ซื้อผักชีอย่างเดียว อันนี้ให้เขา อันนี้แบ่งกันทาน เดี๋ยวเลือกผักกัน เราต้องเลือกใบออกก่อนนะคะ ใบเราเอาไปทำปุ๋ย ยังไม่ได้เก็บตะแกรงไอ้นี่เลย เลือกใบกันทำปุ๋ยกัน เห็นไหมคะ ขามีแต่ขี้ดิน เอาใบไม่สวยออก ไปทำปุ๋ย เอาแต่ใบสวยๆก็พอค่ะ เขากำลังอากาศอุ่นๆ เขากำลังสวยนะคะ สวยนะ เห็นไหมคะ ใบจะกรอบนะ ฤดูเนี้ย รสชาติอร่อยด้วย เมื่อวานหิมะตกอากาศเย็นใบก็ จะช้ำๆหน่อยยังไม่คลาย ความเย็นออกหมดนะคะ เดี๋ยวเลือกใบก่อนนะคะ นี้เลือกบรอกโคลีมั่งนะคะ บรอกโคลีเอาใบออกเยอะเลยค่ะ ใบบรอกโคลีก็อร่อยนะ ฤดูเนี้ย อ่อนแล้วก็ผัดได้เหมือนคะน้าเลยค่ะ รสชาติคล้ายๆคะน้าเลย ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อากาศเย็นเขาก็เลยจะอร่อยนะคะ ต้นเขากรอบมากเลย หนาวมือแข็งไปหมด นี่ค่ะ หักเอาตรงกรอบเขา อันนี้หักเอาเลยนะคะ เพราะว่า เก็บทานเองแล้วก็แจกเพื่อนนะคะ เอาไปลวก ทานกับน้ำพริกอร่อยมาก ก้านอวบๆอย่างเงี้ยผัดน้ำมันหอยอะค่ะ แทนคะน้าอร่อย อันนี้แขนงเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ ใครมาก็เก็บฝากกัน แบ่งกันทาน ดูใบเขาใหญ่มาก เดี๋ยวเอาใบไปหมักปุ๋ย EM หมักกับรำข้าวนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้เอาน้ำเข้ามารดผักค่ะ ใบกะหล่ำปลีบรอกโคลีคะน้าตระกูลนี้ใบเดียวกันนะคะ เวลาเราหมักแล้วก็เอาน้ำของเขามารดเขาเองนะคะ จะงามอ่ะ เดี๋ยวเราหมักไว้เอามารดคะน้ารุ่นต่อไปของเรานะคะ เนี่ยเห็นไหม ดูใบเขากรอบมากเลย เนี่ย แล้วเราจะเอามารดคะน้ารุ่นต่อไปนะคะ ให้ดูใบเขา กล่ำม่วง อากาศร้อนใบที่อยู่นอกๆเนี้ยจะเริ่ม พอเขาเริ่มแก่นะ ใบที่อยู่รอบนอกก็จะรสชาติจะเผ็ดๆหน่อยนะคะ เผ็ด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 ซ่าซ่า และแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแพ็คต่อนะ เสร็จแล้วค่ะ ผักของเราแพ็คเรียบร้อย เดี๋ยวรอไปส่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ